ราศีพฤษภ ดวงชะตาเดือนมิถุนายน ดูแบบเจาะลึก สแกนดวง ทำนายแบบไม่กัก ดีบอกดี ไม่ดีบอกไม่ดี ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน การดูดวงครั้งนี้จะเป็นการดูแบบละเอียด เป็นการดูแบบเจาะลึก ครอบคลุมไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายน ไปจนถึงช่วงปลายเดือนมิถุนายน ซึ่งดวงของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้ ชาวราศีพฤษภจะได้แรงบุญจากดาวใหญ่เล็งดวงชะตาด้วยกันถึง3ดวง ซึ่งดาวทั้ง3ดวงมีความสำคัญทางโหราศาสตร์อย่างมาก ซึ่งทำให้สิ่งรอบๆตัวของชาวราศีพฤษภจะมีอิทธิพลกับการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเป็นอย่างมาก ภายในเดือนมิถุนายน ชาวราศีพฤษภจะเจอจุดเปลี่ยนของดวงชะตาอย่างแน่นอน ซึ่งในช่วงต้นปีถือเป็นช่วงครึ่งปีแรกตั้งแต่เดือนมกราคมมาจนถึงเดือนพฤษภาคมนั้น ที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภดวงชะตาคล้ายๆกับการพายเรืออยู่ในอ่างวนไปวนมา ไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงต้นปีหรือช่วงที่ผ่านมานั้น ไม่ว่าจะเป็นงาน ธุรกิจ กิจการบางอย่าง ซึ่งหากมีการลงมือทำแต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นไม่เป็นอย่างที่คิด มักจะเกิดอุปสรรคมากมาย มีปัญหาให้พบเจอต่างๆนานา จนทำให้ต้องคิดล้มเลิกกิจการ ล้มเลิกไปแบบนั้นอยู่บ่อยครั้ง หรืองานประจำที่ทำอยู่ยิ่งทำยิ่งน่าเบื่อ ไม่มีความสุขในการทำงาน เจองานที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองอยู่เป็นประจำ และต้องคอยรับผิดชอบงานของคนอื่นอยู่เสมอ เหมือนโดนกินแรงเหมือนโดนเอารัดเอาเปรียบอยู่ตลอด บางครั้งก็ทำให้ชาวราศีพฤษภรู้สึกท้อแท้ รู้สึกเหน็ดเหนื่อยใจ ซึ่งในส่วนของการเงินของชาวราศีพฤษภที่ผ่านมานั้น ช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม ชาวราศีพฤษภแทบจะไม่เหลือเงินเก็บ ไม่เหลือเงินฝาก เอาเงินเก่าออกมาใช้ หามาได้ก็จะต้องมีเหตุ มีความจำเป็นในการใช้จ่ายออกไป ค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆของชาวราศีพฤษภมีค่อนข้างจะมากอยู่พอสมควร และค่าใช้จ่ายที่ชาวราศีพฤษภมักจะเจอเป็นประจำก็คือ ค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่ของตัวเอง ก็คือค่าใช้จ่ายจากคนรอบข้าง เครือญาติ ไม่ว่าจะเป็นญาติของฝั่งตัวเอง หรือญาติของฝั่งแฟนหรือสามีภรรยาของชาวราศีพฤษภ ทำให้ชาวราศีพฤษภปวดหัวเครียดกับช่วงเวลาที่ผ่านมา ชาวราศีพฤษภบางท่าน อาจจะเป็นหนี้เป็นสินจากการได้เคยไปค้ำประกัน เคยไปรับผิดชอบให้กับคนรู้จัก คนใกล้ชิดต่างๆ ซึ่งทำให้ชาวราศีพฤษภเหนื่อยและอึดอัดใจอย่างมาก สำหรับด้านความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงที่ผ่านมานั้น ชาวราศีพฤษภอาจจะเคยมีการผิดใจกัน มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีการโต้เถียงไม่เข้าใจกันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งปัญหาที่ทำให้เกิดการทะเลาะกันบ่อยที่สุดก็คือ ปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง หรืออาจจะเห็นญาติ คนใกล้ชิดคนอื่นสำคัญกว่าคนในครอบครัว หรือจะเป็นความลับที่สามีภรรยามีให้ต่อกัน ซึ่งปัญหาทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานั้นจะมีการเงิน การงานที่มีดวงชะตา มีเกณฑ์ดวงชะตาที่จะปรับความเข้าใจ มีเกณฑ์ดวงชะตาที่จะดีขึ้นอย่างแน่นอน แต่ในเรื่องของความรักนั้นยังคงต้องปรับความเข้าใจกันอยู่ ในส่วนงานของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภจะมีความจำเป็นบางอย่างในช่วงนี้ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึกในการทำงาน ให้มีกำลังใจ ให้มีไฟ เกิดความขยัน มุ่งมั่นกับงานมากกว่าในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภอาจจะทำเพื่อครอบครัวมากขึ้น หรือชาวราศีพฤษภอยากจะได้สิ่งของบางอย่างบางชนิด จึงทำให้ชาวราศีพฤษภมีแรงผลักดัน ทำให้ชาวราศีพฤษภมีความตั้งใจขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาเลยทีเดียว การที่ชาวราศีพฤษภมีความตั้งใจและมีความขยันเพิ่มมากขึ้นนั้น จะส่งผลโดยตรงต่อการเงินของชาวราศีพฤษภ แต่ช่วงที่ผ่านมานั้น ชาวราศีพฤษภเคยยอมเคยช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด แต่หลังจากนี้ชาวราศีพฤษภจะทำเพื่อตัวเองมากขึ้น ซึ่งในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภจะเริ่มเห็นเงินเห็นทองจากการที่ตั้งใจ และมีความขยันในการทำมาหากินในการทำงานต่างๆ แต่ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายน ชาวราศีพฤษภจะต้องระวังการล้มป่วย การเจ็บป่วย ล้มหมอนนอนเสื่อจากการทำงานที่หักโหม การทำงานหนักเกินไป จนไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อน ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้อาจจะมีผิดใจกับเครือญาติคนใกล้ชิด หากเป็นญาติก็อาจจะผิดใจได้ทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งญาติของชาวราศีพฤษภเอง หรือญาติของฝั่งคู่รักของชาวราศีพฤษภ เนื่องด้วยจากเคยช่วยเหลือในครั้งก่อน แต่มาครั้งนี้ชาวราศีพฤษภจะมีการปฏิเสธจะมีการทำเพื่อตัวเอง จึงทำให้ญาติหรือคนใกล้ชิดไม่พอใจ แต่ชาวราศีพฤษภต้องเลือกระหว่างเจ็บแต่จบ หรือยอมเจ็บอยู่อย่างนั้น ซึ่งหากชาวราศีพฤษภช่วยเหลืออยู่ตลอดแล้ว มีโอกาสสูงมากที่จะถูกญาติหรือคนใกล้ชิดโกง และจะต้องมานั่งแก้ปัญหาในภายหลัง ในส่วนของความรักของชาวราศีพฤษภนั้น หากที่ผ่านมาเกิดปัญหามีความไม่เข้าใจกัน ผิดใจกันอยู่ตลอดเวลา ไม่พูดจาไม่ปรับความเข้าใจกัน ช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่ดี ดวงชะตาดี และได้ดาวใหญ่เล็งดวงชะตาถึง3ดวง ขอให้ชาวราศีพฤษภและคู่รักของชาวราศีพฤษภหาเวลาหาโอกาสปรับทุกข์ปรับความเข้าใจ หันหน้าเข้าหากันพูดคุย และช่วยกันหาทางออก ช่วยกันหาทางแก้ไข ระหว่างสามีภรรยา พยายามอย่าให้คนนอกเข้ามายุ่งเกี่ยว ขอให้นึกถึงช่วงเวลาที่รักกันใหม่ๆ เชื่อว่าอะไรหลายๆอย่างก็จะทำให้ความรักของชาวราศีพฤษภดีขึ้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะขึ้นอยู่กับคนทั้งสองคนด้วยเช่นกัน ด้านโชคลาภของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภได้อยู่ได้อาศัยในที่ที่ดี มีเจ้าที่เจ้าทางมีความผูกพัน เกี่ยวโยงกันด้วยดวงชะตาบุญวาสนาเก่า มีการช่วยเหลืออุปถัมภ์ชาวราศีพฤษภให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่บ่อยครั้ง หากชาวราศีพฤษภมีการดูแลทำความสะอาด มีการบอกเล่า มีการกราบไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ ศาลเจ้าที่เจ้าทางอยู่เป็นประจำแล้ว ชาวราศีพฤษภก็จะพบเจอโชคลาภอย่างแน่นอน ซึ่งโชคลาภของชาวราศีพฤษภก็จะอยู่ในเขตพื้นที่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขทะเบียนรถ เป็นต้น ซึ่งเกณฑ์ดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนไปจนถึงช่วงเดือนธันวาคม ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภถือว่ามีเกณฑ์ดวงชะตาที่จะดีขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงินและด้านโชคลาภ ส่วนในเรื่องความรักนั้น สามีภรรยาของชาวราศีพฤษภต้องมีการปรับความเข้าใจกัน ต้องมีการพูดคุยหันหน้าเข้าหากัน เชื่อว่าทุกอย่างจะต้องผ่านพ้นไปด้วยดีอย่างแน่นอน การเสริมดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายน 1. ชาวราศีพฤษภควรจะทำความสะอาดพระบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลังต่างๆ และบริเวณหิ้งพระให้สะอาดให้ดูดี และคอยหมั่นเปลี่ยนน้ำที่ถวายพระถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันพระให้เป็นประจำ 2. ชาวราศีพฤษภควรจะทำความสะอาดรอบๆศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ที่ชาวราศีพฤษภอาศัยอยู่ และคอยเปลี่ยนน้ำถวายน้ำทุกๆวันพระ 3. ชาวราศีพฤษภควรจะปฏิบัติตัวให้ดี ทำบุญ ตักบาตร สวดมนต์ให้เป็นประจำ 4. ชาวราศีพฤษภควรจะดูแลต้นไม้รอบๆบ้านให้มีความเขียวชอุ่ม ไม่ให้มีต้นไม้ยืนตายซากอยู่ภายในบริเวณบ้าน เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้ชีวิตของชาวราศีพฤษภมีความสุข มีความเจริญ ดีวันดีคืน ตลอดทั้งปีและตลอดไป ก็จบไปแล้วนะครับ กับการทำนายดวงชะตา การทำนายทายทักดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ การทำนายดวงชะตาเป็นการทำนายดวงชะตาในเดือนมิถุนายน ดวงชะตาไม่มีใครกำหนดดวงชะตาชีวิตของตัวเราได้ นอกจากตัวเราเป็นคนกำหนดดวงชะตาของชีวิตของเราเอง ดังคำพระที่กล่าวว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หากเราใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาท ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน ชีวิตของตัวเราก็จะเจอแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคล พบเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดไป เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ทันทีครับ